Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะนำทุกท่านมาชมสะพานแบบใหม่นะครับ เปิดแบบใหม่ สะพานกลับรถเคเบิล ไร้เสาตอม่อประเดิมจุดแรก มิตรภาพ ช่วงอำเภอแก่งคอย สร้างเมษายนนี้งบ 400 ล้านบาท ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรายละเอียดในคลิปนี้ฝากกดติดตามให้นายพลด้วยนะครับ กรมทางหลวงเปิดรูปแบบ สะพานกลับรถเคเบิลนวัตกรรมใหม่ ไร้เสาตอม่อ กลางถนนลดปัญหาจราจรและเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ ทัศนียภาพสวยงาม ประเดิมสร้างแห่งแรกบนถนนมิตรภาพ ช่วงกิโลเมตรที่ 8 ถึงกิโลเมตรที่ 9 อำเภอแก่งคอย งบ 400 ล้านบาท ยกระดับมาตรฐานทางหลวงไทย เพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทาง นายอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่า ในปี 2568 กรมทางหลวงจะดำเนินการโครงการสร้างสะพานกลับรถเคเบิลแบบแนวโค้ง แห่งแรกของประเทศไทย บนทางหลวงหมายเลข 2 หรือว่าถนนมิตรภาพนะครับ กิโลเมตรที่ 8 ถึงกิโลเมตรที่ 9 พื้นที่บ้านหลุบเลา ตำบลตาลเดี่ยว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นสะพานกลับรถนะครับผม 2 จุด ใช้งบประมาณก่อสร้างประมาณรวม 400 ล้านบาท โดยคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในเดือนเมษายน 2568 ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง 1,080 วัน และแล้วเสร็จภายในปี 2571 ซึ่งเป็นไปตามแผนงานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศไทย ให้มีประสิทธิภาพ ทันสมัย และปลอดภัยสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงคมนาคม ทั้งนี้กรมทางหลวงมีสะพานรวมกว่า 17,219 แห่ง ซึ่งรูปแบบเดิมสะพานกลับรถเป็นแบบเกือกม้านะครับ เป็นแบบเกือกม้าเนาะ ถูกออกแบบให้มีเสาตอม่อกลางถนน เพื่อรองรับน้ำหนักโครงสร้าง แต่การก่อสร้างลักษณะดังกล่าว ส่งผลกระทบต่อการจราจร โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูง เช่น อุบัติเหตุจากการชนเสาตอม่อกลางถนน บ่อยนะครับ อุบัติเหตุชนเสาตอม่อนะครับ กรมทางหลวงจึงได้พัฒนานวัตกรรมสะพานกลับรถแบบเคเบิล โดยนำเทคนิคการออกแบบจากสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 2 มุกดาหาร สวรรณเขต ที่จังหวัดมุกดาหาร และสะพานเคเบิลในต่างประเทศมาประยุกต์ใช้ เพื่อแก้ไขปัญหาการเกิดอุบัติเหตุ และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย ให้ก้าวหน้าทัดเทียมระดับสากลสำหรับนวัตกรรมสะพานกลับรถแบบเคเบิลนี้ เป็นการพลิกโฉมแนวคิดการออกแบบสะพานกลับรถแบบดั้งเดิม โดยใช้หลักการออกแบบเชิงวิศวกรรมที่ทันสมัย ให้เคเบิลรับน้ำหนักแทนเสาตอม่อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับน้ำหนัก และลดการใช้เสาตอม่อกลางถนน ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการจราจรและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ระบบเคเบิลรับแรงนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง และลดอุบัติเหตุจากการชนเสากลางถนน ซึ่งยังช่วยลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม เพิ่มทัศนียภาพที่สวยงาม และเปิดพื้นที่ด้านล่างสะพาน ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งโครงสร้างยังถูกออกแบบให้รองรับยานพาหนะทุกประเภท ด้วยความยาวของสะพานที่ออกแบบให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และชั้นดิน พร้อมรองรับการใช้งานในระยะยาว โดยคำนึงถึงความสวยงามทางสถาปัตยกรรม และสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ รวมถึงปัจจัยสำคัญที่ทำให้กรมทางหลวงเลือกใช้เทคโนโลยีสะพานกลับรถเคเบิลสำหรับโครงสร้างนี้คือ ข้อจำกัดด้านกายภาพของพื้นที่ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีเขตทางจำกัด และไม่มีพื้นที่บริเวณเกาะกลางถนน เพียงพอต่อการสร้างเสาตอม่อแบบปกติ ทำให้การใช้เทคโนโลยีสะพานแบบเคเบิลเป็นทางเลือกที่เหมาะสม และตอบโจทย์ลักษณะจำเพาะของพื้นที่ได้ดีที่สุด ลักษณะการก่อสร้างโครงการ สะพานเป็นสะพานกลับรถแบบเคเบิลที่มีลักษณะโค้ง และมีความยาวรวมประมาณ 330 เมตร จำนวน 2 แห่ง คือที่กิโลเมตรที่8บวก200 และกิโลเมตรที่8บวก450 รูปสะพานกลับรถเกือกม้าขนาด 1 ช่องจราจร มีความกว้างของช่องจราจร 6-8 เมตร พร้อมก่อสร้างสะพานลอยคนข้าม เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินข้ามถนนมิตรภาพได้อย่างปลอดภัย จุดเด่นของสะพานกลับรถนี่นะครับ มีการออกแบบสวยงาม โดยมีการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง ป้ายจราจร ป้ายเตือนและอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย ตามมาตรฐานกรมทางหลวง สะพานกลับรถเคเบิลแห่งนี้ จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสระบุรี และเป็นต้นแบบให้กับโครงการโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ ในอนาคต นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของประเทศไทย ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางหลวงที่ทั้งทันสมัย ปลอดภัย และมีความโดดเด่นทางวิศวกรรม ครับสร้างออกมาก็จะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสระบุรีช่วงแก่งคอยนะครับเขาจะก่อสร้างอยู่ที่ช่วงแก่งคอยสระบุรี ไร้เสาตอม่อ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชม อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับ Nai phon ดูเลยด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ